เสื้อบ๊ะบ่าดอกลอยมีจำหน่ายที่ห้างสิริบันแล้วนะคะ สามารถเข้าไปชมของจริงกันได้นะคะ เสื้อบ๊ะบ่าดอกลอยนะคะ มีทุกไซส์เลย สามารถเข้าไปชมกันได้ สีแรกเป็นสีที่นางแบบใส่นะคะ เป็นสีนูดนะออกชมพู เนื้อเนื้อชมพูนะคะ ตัวนี้นะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีม่วง สีม่วงนะคะ เป็นบ๊ะบ่าดอกลอยทุกตัว ต่อไปเป็นสีชมพูค่ะ มีทุกไซส์เลย ทุกสีทุกไซส์นะคะ จะมีทุกไซส์นะคะ ต่อไปเป็นสีขาวค่ะ สีขาวนะคะจ้ะต่อไปนะคะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงนะ เป็นเสื้อที่นางแบบใส่เลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นเสื้อบ๊ะบ่าดอกลอย สามารถสั่งได้ทุกไซส์เข้าไปชมได้ที่ห้างสิริบันนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ สวยมากๆ นางแบบเราก็ใส่สวยมากเลยค่ะ เข้าไปชมของจริงได้ผ้าถุงที่นางแบบใส่ก็มีนะคะ ผ้าถุงมีทุกไซส์เลย แบบงานสำเร็จตัดสำเร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ